มาแล้วครับหนึ่ง โอ้เดี๋ยวอุ้มขึ้นครับเดี๋ยวอุ้มขึ้นครับพี่น้อง เฮ้ยกดอ่ะเพื่อไปทางผม ย้อนแสง
ว่าอย่างนั้นมาได้
อ่ะ พร้อมไหมครับ เอาปลามาฝากท่านผู้ชมนะเร็ว มาแล้วครับมาแล้วครับหนึ่งสองสามโอ้ตะเพียน มาแล้วครับมาแล้วครับ ตึ้ง
ถามไปเลย
เออ
โอ้ ถ้าเหรียญหักพอดีแล้วนั่นน่ะ
ยังแดงกี่ยกขึ้นบาทเนี่ย
ยกขึ้นรถนี่ยกยกถุงนี่ยกกันขึ้นรถนี่
เดี๋ยวพี่ว่าหักบ่มัดก่อนว่ามากับเป็นเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวเลยมาเห็นตัวเงี้ยสับมาทับกันหมดเลย
แม่ตัวนี้บ่
โอ้
ตัวนี้ป่ะ
เมียเดียว
ยากเลยวะไงสุดต้องมีได้เลยนั่นก็ได้เหมือนเขา
เออคนละคนคนละหูพอดีนี่
มันย่อไม่บ่
อืม
หนักไม่
ตัวหน่อยมันก็
โอ้ยบ่หัก
ถ้าเหรียญมันหักแล้วนวล แม่มันหาคนโจม
คนหนักยังมาถ่ายรูปอยู่ดิ
หาคนโจม
โอ้ เอาเอาเจ็บไปตีหรอวะ
อยู่วันไหนลัง วันไหนวะ ว่า ไปเรื่อยก็หาวง
ขวดน้อยอยู่ใส่นี่บ่
เดี๋ยวเขาล่มเล่น เมื่อเมื่อวานนี่เสือเราขาดวะนี่เดี๋ยวเดี๋ยวมาวันนี้เนาะ โอ้ย
อืม
อันนี้งมปลาพ่อไป
การเดินวัด เพื่อนครับ ธรรมดาครับ หัวหน้าค่าย <laughs> กามดากเป็นมัดๆ <laughs> น้ำท่วมหัวบ่น่ะ
มาพี่บ่บ่
อ๋อ นี่ก็เซียนหลังครับ มาสามคนคือเก่าแล้วครับมื้อนี้
ชื่ออะไรเงี้ย
โอ้
เป็นไงครับ
เดี๋ยว
อาจารย์
อยู่ไกลไปอู้ อยู่ไกลป่าพี่น้อง เออ
มื้อนี้วันที่สอง เดือนห้า ช่วงโควิดจงหาแนวอยู่แนวกินบ่ครับ
ผ่านไปวะ ผ่านไปวะ เห็นมั้ย
นี่ครับไผ่ปลา ไผ่เสร็จแล้วต้องลงครับ เป็นไงครับเป่าปากความหอบแท้
จานเอาไว้ทำ
ห่วย ชื่อมันออก
ลงไปปล่อย ลงไปปล่อยปลาอีกแล้วครับ
เมื่อไหร่เลย
มื้อนี้มากับแหแดงครับ มาตั้งแต่มื้อคืนแล้วล่ะครับ ออกอีกแล้ว
นี่กี่ตมไหม
มื้อคืนนี่มื้อคืนได้จักโลครับ ประมาณ ห้าสิบ
เดี๋ยวไปเสื้อไผ่
<laughs> เอาได้คำเดียวครับยกผู้เดียวบ่ขึ้นยกสองคนยังยากอยู่ครับก็สร้างปลา
เมียน เอ๊ะ
ครับบัดนี้ แหตอมแล้วเฮาก็สิ เอาปลาขึ้นแล้วบัดนี้พี่น้องชมครับ มันสิได้ พอขังบ่ เอาพร้อมไปครับ เอาพร้อมแล้วเบิ่งพร้อมกันเลยครับผม สิหน่อยสิหลายปานใด บ่าวนนท์ มาแล้วครับมาแล้วครับหนึ่ง โอ้เดี๋ยวอุ้มขึ้นครับเดี๋ยวอุ้มขึ้นครับพี่น้อง เฮ้ยปวดอ่ะ
เออปลาก็ตัวกันเหมือนข้างนี้มัน เนี่ยปัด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 จะไหวหลัง
เสียงเอ็นมัน
เนี่ยนี่ล่ะ
ถึกเหี้ย
ฮะ
สันหลังมันถึกเหี้ยมันหลุดเหี้ย ไงครับ
บังจัง ฮะ กดปลากันพี่น้อง
ปลาปลานี้ปลดปลาครับพี่น้องปลานี้ กดไลค์
ติดตามครับติดตาม
ติดตามครับ
แม่ปลาเลย
เป็นไงครับลงไปยังครับอ่ะ ฮะ
ก็ต้องถาม
เอา
หาปลาอยู่
โอ้โห ต่ำอยู่ครับปลาต่ำอยู่
เมียงเอ้ยขาต่ำ
นั่นน่ะเนี่ย โอ้ปล่อยปลาอีกแล้ว
มาดูงี้ไหม
ฮะ
พี่
ฮะ
มาดูงี้ไหม
บ่
โอ้ขาต่ำ จับตัวเราดิ ก็เลย
มันขาดหรือมันรอด ปวดปวดนอนปวด นั่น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 
ฮะ
นั่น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 ยังอยู่นี่เนี่ย
บอมันออกไปแล้ว
บ่
โอ้ยผู้นึงจับออก
อันนี้ปลานิ่นบ่ ปลาตำหลายครับเลยลงตุ่ม ปล่อยปลาโดเป็นละตัวหนึ่งปลาโดใหญ่
ฮะ มาดูเงี้ยขาดเงี้ยปะ
อืม
โอ้มันเป็นอาขาดเนี่ย ว่าไหม
จิต้มไว้หลังเย็น
สุดบ่ลูกพี่
สู้อยู่
ท่านเจ้าขี่ตมบ่
เป็นหลุมมองหลุมมองดินแตก
อืมข้าราชการ เฮียตกพื้นไผ่บึ้มเลยนะ นั่น ตำไร
สุดมาแล้วนะ
ไปแล้วครับ สองเซียนผู้ใดสิขึ้นก่อนครับไปนี้
โอ้ย ยัง เสียเกือบใหญ่โพด
นี่
มันอยู่ในร่องเลย ร่องสำเขียนเนาะ เอาคอยจกออกมามันดู เอา ติดตามตอนขึ้นพี่น้อง ตอนนี้ ขอหมุดก่อน
มี
เมื่อยแล้ว เมื่อยแล้ว น้ำพวก
ครับ
ห่วย มาจะใส่อีกบ่
นี่ไง ปลา หลังจาก เอาปลาขึ้นว่างหันใส่กระสังขังไว้ นั่นครับ
เจ้าเป็นพระเอก
ขังขังไว้ใกล้ๆนี่
ตุ้มหรือไง ตุ้มแล้ว
วานบาทนี้ได้งม
อังก่อนวะ
ได้เศร้าครับ
ทาง นี่เลย
อ่าวันนี้
ทางอยู่ไกล
เอา ปลาขึ้นให้พี่น้องเบิ่งนะครับรอบสอง หลังจากรอบแรกได้ปลาไปครั้งแล้ว พร้อมไหมครับเทียนลัง ไปครับ วันนี้เดินทางมาไกลมาเอาปลาโดยเฉพาะครับวันนี้ มาแล้วครับ ผมก็ได้มีฮอนงามใหม่ เออ
ตัวซะตัว
คือว่าเศร้า
ฮะ
มันเรียนไปเรียนมาสิบ่
<laughs>
ว่าปลาตัวงามอยู่
ปลาสวยครับใส่สวย
ไป
ครับผมปลาไปค้างกันครับบัดนี้
ฝากกดติดตาม
กับสร้าง
บ่าวนนท์คนอีสานนั่นไปเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยอันนั้นเอาขึ้นเลย ไก่
เป็นนินรุ่นสามตัวโลครับ สามตัวนิดๆ ใส่ลัง นี่นะครับ ใส่กำลังสวยครับ
กดจับเจอไว้นะ
โอเค ไปยกกระซังเบิ่งนะครับรอบแรก นอนนอนตื่นมากก็ ใส่กวนเลยครับ ครับปลารอบแรก
หาหกโล
นะ อ่าหกโลโลละห้าสิบ ปลาเขาก็สั่งครับสองแต้ม สามแต้ม สี่แต้ม ห้าแต้ม หกแต้ม เจ็ดแต้ม แปดแต้ม เก้าแต้ม สิบแต้มสิบเอ็ดมาแล้วครับ มีอีกบ่มีอีกบ่ มีอีกบ่ สิบสองสิบสามพุ่นละ
ภาษาน้ำมาดูสิ
นี่เดี๋ยวมันหักเลยนะมันเอายากๆอย่าง
อันนี้มันขึ้นนี่บ่บานครับ อาศัยน้ำพ่อ เพียงนม
จับผมดีกว่า
แหแดงแหปลาใหญ่ครับ ทุกไซส์ทุกขนาด
เดี๋ยวนอนหน่อยเลย
เดี๋ยวจักสอก ติดต่อกันมาได้ครับ
เล็กๆไม่ใหญ่ๆเราทำ
<laughs> สองเส้นสามเส้นไม่ต้องพูดถึงครับ
บ่ต้องบ่ต้องมาบอกกันครับ
<laughs> บ่มี <laughs> บ่เฮ็ด กำบ่ห่ม
เสียเวลา วันดีวันเดียวไปเลยเนาะเนาะ ได้ปะ เนาะ
แล้วแต่สถานการณ์
<laughs> มันบ่มีหม่องยัดแล้วนั่นคันว่าไปฟังพุ่นน่ะ เนี่ย
โอ้ยละเนาะ
<laughs> พระเอกหมอลำใหญ่
มันก็ลุมบีมบีม
ปลาครับ เต็มขอบเกลือแล้ว มีหม่องยัดแล้วครับ
หาแตะมือเคลื่อนพี่น้องเอ้ย
ยังไงเมื่อคืนหนาวบ่
มือขึ้นเถือกปลาอยู่บ่หนาว อันบ่เถือกปลานี่เรียบร้อย
<laughs> คันว่าตึกปลานี่สั่นโดดโดดโดดเด้
เออ เนี่ย
อืม
หนาวอยู่หนาวอยู่
คนเนี่ย
<laughs>
ปีนี้ มาหาปลาตลาดพี่น้องเลย
อ่างดอกกายไปจะได้กินบ่ปลาปีนี้
บ่คือดอก ได้ซ้ำได้แล้วล่ะ เขาได้พ่อยี่สิบโลบ่อ่างดอกไก่ เอาไป
ว่าหันนะ
บ่ทั้งเบิดเที่ยวบ้านมัน
บ่แล้ว เขาจะเทียเขาไปเทียเดียวสองเทีย
สองเที่ย บ่ได้ปลา น้ำมันไหลอังน้ำตาย
น้ำยังบ่ขาดปลาครับ น้ำขาดปลายามใดนี่เจอกัน ตะเพียนแปดเส้นครับ ตะเพียนแหแปดเส้น
ปวดออกเพี้ยนน่ะ
โอ้มันเป็นหอดวางมันเนาะลูกพี่
อ่า
เออ
โอ้ตัวงามมาแต่เพี้ยน
เถียงกันล่ะครับ
เออ เดี๋ยวไปเฮ็ดสมนะ
อืม
เอาเพี้ยน
แล้วแต่
สามตัวสี่ตัวนี่พอแล้ว
เอาเฮ็ดเบิดโลด
ฮะ
เฮ็ดเพื่อนำ
สามตัวนึงนี่เฮ็ดเพี้ยนนี่
สามตัวยังด
มันหลายตัวด้วยล่ะ
ีหลายอยู่แม่ไข่แม่หนึ่ง แม่บักใหญ่ซ้ำฝ่ามือ
เอาขัวพริกผง
เอาเขายัดท้องบัดนะ
สองยัดทอง
ว้า อัศจรรย์
บอกมาแล้วหิวข้าวแล้วเดี๋ยวก่อน
ต้องห้องจอก
แม่น ครับ
โอ้ เอา พอๆกัน
เดี๋ยวพอกันอยู่ กระชังปลาครับ
อืม
ขึ้นฟัง เดี๋ยวไปสรุปผลงานกันอีกรอบนึงครับอันนี้ก็ ตะเว้นขึ้นสูงแท่งหัวแล้ว ไอ้ลังยังถอดหมวกไม่ได้เลยครับ
โอ้พระอาทิตย์ดวงที่สองหมดเลย
<laughs>
สะท้อนมันสะท้อน
ทอด โอ้ยเบิ่งดูคน
เอ้ย อันนี้ครับ มันนี้ถือว่าผ่าน อาทิตย์ที่แล้วบด
ปันใด
นั่นปันใด นะครับเต็ม ไม่มีหมองตัวอันนี้ปรากฏครับ ปรากฏว่าอันนี้อันนี้ปรากฏปรากฏติดแหแปดเส้นครับ อยากพ่อบักโตติดแหสิบเส้นเอ้ยเก้าเส้นหรือไหม
ยากอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว ให้ตั้งตรงๆ ไปครับ เจอกัน
ติดตาม
<laughs>
จากตีสามผมก็ขึ้นหมดพี่นี่
บ่นอนตีสามขึ้น
เงินมาว่ากันนอนตีสองไปหกโมง กลับมา ห้าโมงกว่า แต่ว่าโยนก็ได้ไร
โอ้ ปลากด
เส้นแม่ข้างล่างติดข้างเนี้ยแกะเส้นก็ว่า
ตัวตัวตัวใหญ่ของนี่บ่ต้องขายแล้วฮะ
กินเป็นบุญปาก
บ่ค่อยได้ยังตัวใหญ่
บ่ใครได้มาไงเลย
เฮ้ยตัวเดียวทำนี้
ตายเลย
โอ้ปลาตะเพียนงามเลย
ขาตัวตายโดดตำเลือด
แม่ไข่
สรุปผลงานชอบบาเซอร์
เก่งกันตายเว้ย
ไปแล้วนะ ห้าสิบบาท
โอ้ปลาตะเพียนไหม
คือไข่ท้องคือไข่
แม่ไข่
ไข่เลย
เอาไปเฮ็ดสมไปนู่นมา
อุ้ย
ไปเลย หามปลากันไปเลยดิ ยกมันมากกับสิยกกันอีกถึงนี้ก็ไหม
มาหอดจักโมง
เอาว่ากันลงไปเก็บโมง สักมันอย่างมากเลยภาพสักมากเลยยากอ่ะ ยังขึ้นมาบ่ได้มาได้ยังเว้น
ไม่ไพ่สวด สองขาง หมดหมดไป เดี๋ยว มาแม่ดัง
สรุปผลงานชอบาเดอร์ เสียงอีสาน
ให้ลังแบก ไอ้วางไอ้ลังแล้วว่าเราสิแบก
เอา โอ้สิไอ้ลัง เจ้าแบกขึ้นไปฮอดรถเนี่ยคอยให้เบิดเลยเอา คอยให้ผู้เดียว
หามหามลาก
ห้ามลาก
หามลาก
ลากก็บ่ไปวะ
มัดมัด
นี่นี่เดียวขึ้นได้ปะเนี่ย
มันต้องเอาเล็กเล็กไงก็นี่แนวสอดนะ
เดี๋ยวเอาใส่ผ้าเหรียญนะผ้าเหรียญหามเอา เออ เอาใส่ผ้าไม่นะ
งอขึ้นบ่ล่ะ
เฮ็ดอยู่ แค่เจ้าไทยไป
ใช้ได้อยู่บ่ มานี่ครับ
โอ้มันงอขึ้นบ่ล่ะ
ถามไปรถ
โอ้ ถ้าเหรียญหักพอดีแล้วนั่นน่ะ
ยังแดงที่ยกขึ้นบาดเนี่ย
ยกขึ้นรถนี่ยกยกถุงนี่ยกกันขึ้นไปรถนี่
เดี๋ยวที่ว่าหักว่ะมัดก่อน
เดี๋ยวเลยมาเห็นตัวไงสับมาทับกันหมดเลย
แม่ตัวนี้บ่
หัว
ตัวนี้ป่ะ
เมียเดียว ยากเลยวะไงสุดต้องได้เลยนั่นก็ได้เหมือนเขาเออคนละคนคนละหูพอดีนี่
มันย่อไม่บ่
อืม
ตัวหน่อย
ตัวหน่อยมันก็
โอ้ยบ่หัก
ถ้าเหรียญมันหักแล้วนวล แม่มันหาคนโจม
คนหนักยังมาถ่ายรูปอยู่
หาคนโจม
เอาเอาเอาเจ็บไปตีหรอวะ
อังเนื้อ
เดี๋ยวเจ็บไปตี พอดีออกมามันเลย
ปลาเหรอ ปากปลา
หลังใหม่ว่าหลังเนี่ยหลังใหม่ดีกว่า
หลังขา
เอา
มุนมุนเข้าไปเลย
โรยบาทครับนะเอาตัวตังมาน้ำบ่
บ่
ไปกับว่าเอามาน้ำแม่เอาเดี๋ยวขึ้นแล้วหมดเท่าเนี่ย
จ้า
ร้านโรยจากบาท
รถจะบาทนุ่น รถจะบาท
เดี๋ยวผมไปเด้อดึงไปอีกได้ไหม
ถ่ายรูปแน่พี่นนท์
หกสิบจ้าแม่นบ่นุ่น
นี่ไป
เอาท้ายรูปได้ลูกพี่
โอเค
อ้วนกดตัวทึ่งน้ำนะ
ตัวเทิงเดี๋ยววันนี้บ่
เออเออบ่แม่นตัวปุ่มเลยล่ะปุ่มเปิดนั่น
นี่
เออ
กดค้างเลย ฝากกดไลค์กด subscribe
กดติดตาม
ช่อง
บ่าวนนท์ คนอีสานนี่นะครับ
ขอบคุณครับผม
เปิดลูกพี่
พูดเหยียบไป
เหยียบไปเดี๋ยวเปิดจะได้โว้ นั่นนั่นนั่น
เต็มล้นถังเลยรุ่น
นี่ว่าแม่นี่ว่าว่ายังว่า
ตาดอนเนาะ
ตัวเดียวนี่แหละเบิดอ่าง
ไม่ใหญ่
หัวโปโป
มันคืออ่างคุณเนาะ
เออ
ตัวไงแต่ว่าได้นั่นได้
ดอกกายมันตัวนี้นะ
ตัวไงงามแต่ว่านั่นนั่นได้
มันบ่หลายที่พี่
โอ้ยได้นาทีกันนี้เลย ที่บ่ได้เด้
ว่า
ยกขึ้นได้ละผ่านตัว
แม่บ่
ได้
บ่ได้แล้ว
นี่
แม่น
ตอกกันหยอก
โอ้โอ้
พอดีแล้วก็เขา
มันหล่นเนี่ยเนี่ย
โอ้
รถถังก็ใช้มือเลย เดี๋ยวถังเอามา
มันหล่นเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาไปส่ง ได้เดือนเลยว่ะโอ้ยมันคุ้มค่าเลยเนี่ย
โอ้ย มีพัตเตอร์บ่มีพัตเตอร์อยู่เด้
จะสั่งไว้ก็ได้
เดี๋ยวไปเอาเอา ไปพัตเตอร์แล้วกัน
โอ้ย
ปลากับอะไรปลาคอเลย
เอาจับจับใส่กระสัง
อะไรเอามาใส่ถังที่มา
น้ำแข็งไว้แข็ง โอ้เต็มถังพี่น้องพี่น้อง
โอ้กูได้เสียวกับเอาเด้อเตรียมถังแล้ว
ว่าหยิบขึ้นแล้วตาสั่งมาเข้ากันเลย
หล่นเลย
ว่าเป็นจะได้หลายขึ้นสมือก็เลย
เอาออกก็เครื่องรถเว้ย
เอาเอาค่ากระสังไว้
เอาใส่ถังถังถังเปล่าจริงนี่เลย มันแม่นถังเปล่าเรืออยู่เรือ
ดึงเรือขึ้นมาเลยนะ มันจีนนั่น ไปอาลาดเนี่ย
จะโมงจะย่ำหรอบุ
สี่โมง แม่นถึงป่ะนี่จ้อย
เต็มถังครับพี่น้องมื้อนี้
เต็ม
รถไหล
เต็มถังเต็มถังพี่น้อง มีน้ำแข็ง ร้อยห้าสิบลิตร
ถัง
น้ำแข็งร้อยห้าสิบลิตรครับ
เอาถังมา ที่มีต้องเป็น
เอา
เดี๋ยวเขาเอานี่ออกก่อนเพราะว่าเขา
คัดออกใจเดียวเลย
เอานี่ออกมาเอาใส่กระทั่งน้ำก็ได้ดอกลูกพี่ เดี๋ยวลมแข็งมันจะบ่ใส่ได้ใส่เนี่ยมันอยู่ กินไปไล่ต่างก่อน
เต็มครับ ต้องทายออก
โอ้หอมตัว
ก็บ่กิน ไปอ้อยไปเบิดซะกันแล้วกันเนาะมาหันกันเนาะ พี่
หอมดี
เต็มครับ มาจะ ขึ้นนี่หอดตีสาม ทีมงานอยู่หน้าอ่างครับ ไอ้ซักเข้าไปสัญญา กวน บ่เห็นว่ามั่ววะ ออกกล้องออกกล้อง มือสั่น
เต็ม ใส่ก็บ่ได้
เอาตรงนี้เส้นนี่บ่ได้ เนี่ยเส้น
ใส่ละ บ่มีไผเอาก็เอาไว้เฮ็ดแดดเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวบ่ได้ดอกเฮ็ดปลาแดกอย่างเดียว
ฮะ บ่
บ่สิไปขายแม่นเฮ็ดปลาแดก
เอาฟ้าอยู่ใช่ปะนี่จอยเปิดฟ้าอยู่นี่
พอใส่อะไรไปครับ ใส่นี้ใส่สวยสวย
บอกว่าพ่อพ่อพ่อที่นี่แหละกำลังกับเอาเอาเอาอย่างนี้
เออ อันนี้ตัวหมูตายก่อนครับ อีกตัวหนึ่งไปแช่ พอไป ครับน้ำแข็งครับปลาสดๆมาหาให้พร้อม เอาไปขายให้พร้อมฮอดหน้าบ้านเลย เห็นปะ <laughs> นี่ครับ ทีมงานมาหมดเจ้า เหยียบปล่อย
ใส่บ่ได้ อีกฟ้าบ่ได้
โอ้ยัง ปิดไปเลยดิ โอเคครับ
ว่างไว้นี่ มันมันพี่น้องมันมัน